คลิปนี้จะพา มาดู การ ไล่สาย สาย กล่องควบคุม รถจักรยานไฟฟ้านะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นแรกๆนะรุ่นแรกที่ มีจักรยานไฟฟ้าขึ้นมานะ เริ่มแรกเลยนะเครื่องแรกเลยที่สั่งเข้ามาใช้นะครับ เป็นรุ่นแรกเลย คงจะนานปีแล้วมั้งเกือบ10 ปีแล้วมั้ง ที่ใช้มาเนี่ย เป็นรุ่นแรกเลยที่สั่งเข้ามา ตั้งแต่เริ่มมี จักรยานไฟฟ้าขึ้นมาใน ประเทศนี้นะ เรามาไล่สายกันดูนะครับ สาย กล่อง รุ่นเก่าๆถือว่าเป็นรุ่นเก่าแล้วนะเพราะว่า หลายปีแล้ว นะ รุ่นเก่าแล้วเป็นรุ่นแรกเลยที่ เอานำมาใช้นะครับ เรามาไล่สายดูนะ ไล่สายดูนะครับสามสายนี้นะ เห็นไหมครับสามสายนี้ จะมีสายสีแดงสีดำ แล้วก็สายสีส้มนะครับ นี่สีแดงสีดำเนี่ยสายค่อนข้างใหญ่นะครับเป็นสายที่มาจากแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่ต่อเข้ามาตรงนี้แล้วก็ไฟก็เข้ามาในกล่องนะครับ นะสีแดงคือ สายบวกนะครับสีดำคือสายลบนะครับส่วนสายสีส้มนี้เป็น สายสวิตช์นะครับ นะ นี่ ได้ไปแล้ว ส่วนสามสายนี้เป็นไฟออกนะครับออกจากกล่องนะ ออกจากกล่องเข้าไปยังมอเตอร์ นะครับมอเตอร์ที่อยู่ ล้อ นะครับนี่ เรียกว่าสายมอเตอร์นะครับ สามสายนี้ นะครับต้องมีนะ แล้วก็จะมีสาย horn นะ horn sensor นะครับมีอยู่5สายนะครับมันจะมีอยู่6ช่องนะ6ช่องมี5สายนะครับมันจะคู่ไปกับ สาย มอเตอร์นะครับคู่กันเข้าไปนี้ นะครับเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับที่เข้าไปยัง ล้อ นะครับ ล้อหลังนะ ต่อมาก็เป็น สีแดงนะครับ สีแดงนะครับปลั๊กสีแดงที่ออกจาก กล่องนะครับสองปลั๊กนะครับ เป็น สายสัญญาณ กันขโมยนะครับ นะปลั๊กสีแดงนะครับเป็นสัญญาณกันขโมยนะ นี่กล่องรุ่นเก่า นะทีนี้เรามาดูกล่องรุ่นใหม่นะครับ กล่องใหม่ใหม่เอี่ยมอ่องเลย นะสั่งเข้ามาเพื่อจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเพราะมันหลายปีแล้วตัวนี้มันก็ ใช้ไม่ได้แล้วนะ เราสั่งเข้ามา ทีนี้ก็จะมาเปรียบเทียบกันดูว่ามันจะมีสายใดบ้าง ที่เหมือนกันและต่างกันนะ ที่เหมือนกันก็คือหนึ่งเนี่ย สายไฟที่ออกจากแบตเตอรี่เข้ายังกล่องนะครับ มีสามสายเหมือนกันนะสายบวกสายลบแล้วก็สายสวิตช์นะครับ แล้วก็มี สามสายนี้ก็ สาย มอเตอร์นะครับ นะ แล้วก็มีสาย ฮอร์นเซนเซอร์เหมือนกันนะครับ นี่ สายที่เหมือนกันนะครับ นะต้องมีนะครับ ไม่ว่าใหม่หรือเก่านะไม่ว่ากล่องใหม่หรือกล่องเก่า พวกนี้ต้องมีนะครับ ต้องมีแล้วก็ สัญญาณกันขโมยต้องมีนะครับ นะ และอีกสองสายนี้สายขาวเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีสายขาวอยู่สองสายเนี่ย นะครับ เสียบเข้าไปเพื่อดูทิศทางการหมุนนะครับ เรียกว่าสายเรียนรู้ก็ได้นะครับ นะเสียบเข้าไปเพื่อทดลอง ทิศทางของการหมุนนะครับ นะถ้าเราเสียบเข้าไป ล้อมันหมุนไปด้านหน้า เราก็ ถอดออกนะครับ ก็แค่นั้นนะครับ หน้าที่ของสองสายนี้มีอยู่แค่นั้นนะ แต่ถ้าเราเสียบเข้าไปปุ๊บ ล้อถ้าล้อหมุน กลับข้างนะครับ ถ้าล้อหมุนด้านหลัง เราต้องถอดออกนะครับ ถอดออก แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่นะ ทีนี้พอเสียบเข้าไปใหม่แล้วล้อมันจะหมุนไปด้านหน้านะ พอล้อหมุนไปด้านหน้าแล้วเราก็ถอดออกนะครับ ถอดออกเอาไว้แบบนี้นะครับ ไม่ต้องใช้นะ ไม่ต้องใช้เลยนะ ก็แค่นี้นะครับ หน้าที่ของเขานะ ต้องมีเหมือนกันนะครับ กลุ่มนี้นะ ต้องมีเหมือนกัน นะ ที่แยกออกไปก็คือ สายเบรกสายคันเร่งสาย <coughs> เกียร์นะครับ ที่แยกออกไป นะที่ต่างๆกันที่แตกต่างกันค่อนข้างแตกต่างกัน สายจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ เวลาต่อเราก็ดูให้ดีนะครับ นะสิ่งที่เหมือนกันก็คือนี่ต้องย้ำนะครับ สายจากแบตเตอรี่นะแล้วก็สายมอเตอร์นะ แล้วก็ฮอร์นเซนเซอร์ แล้วก็ กันขโมย อันนี้เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลย นะไม่ว่าใหม่หรือเก่านะครับ ไม่ว่าใหม่หรือเก่า สายนี้ต้องเหมือนกันนะครับ นะ ต้องเหมือนกันนะครับ กล่องใหม่หรือกล่องเก่าต้องมีเหมือนกันนะแต่ส่วนที่ต่างกันก็คือ พวกนี้นะครับ พวกเบรกพวก คันเร่งพวก เกียร์พวกนี้นะ รุ่นเก่านี่จะไม่มีสาย เรียนรู้นะครับ แต่รุ่นใหม่นี่จะมีสายเรียนรู้ขึ้นมานะ นี่ครับ สีขาวสองสายนี้นะครับ คลิปนี้ก็ น่าจะเป็นประโยชน์ สำหรับคุณผู้ชม ไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ